ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกูมันล่องหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคตายมามีคณะมี
เออตายมันตายครับ <laughs> โอ้ เออทุบมันโอ้ย ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ
ใช่
reload กัน เอาเฮีย สวัสดีครับผม RainySon วันนี้ผมมี gameplay ของเกม The Finals ช่วง Open Beta ที่ผ่านมานะ ก็รอบนี้ผมว่าเขา Optimize เกมค่อนข้างดีนะ เกมค่อนข้างลื่นขึ้นเนาะแถมเขายังปรับ balance ด้วยนะ ก็ทำให้สนุกขึ้นอยู่ จะเป็นยังไง ไปดู ไปไหนวะเนี่ย หนึ่ง
Welcome to Quick Cash, where speed is the key to victory. The first team to stash enough cash will reign supreme.
Scotty's called it. Time to see who has the speed and the strategy.
วิ่งถือของนี่มัน
นั่นน่ะ
speed เท่ากันปะ
อืมเหมือนจะใช่นะ โอ้ย ซ้าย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 เยอะมากซ้ายเยอะมาก
ไม่เห็น
Statistics tracker. We've got our very
เอ้าแม่งมีตรงนี้ด้วย ไอ้สีม่วงสีชมพูแม่งนึกว่าทีมเดียวกัน
ไง
เอายากหน่อย เฮ้ย
เงียบเชียว
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
มันวิ่งทะลุไป
วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
ทางบนหลังหลัง
ข้าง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 มีข้างข้างมีแตกแตก
ไปไหนแล้ว
ข้างข้าง perfect อะเมื่อกี้
อยู่ไล่แบบนั้นอยู่
โอ้ยเต็มหน้า
โอ๊ยโอ้โห จะตายแล้วจะตายแล้ว โดดมาข้างล่างโดดมา
เทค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 
มันจะตายแล้วอีกตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย
เชี่ยเชี่ย
Will the cadence of the match bring a full stop to the high notes?
อุ้ย
นั่นนั่น
They're down to
เกือบตาย
นั่น
one member.
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
พี่นนท์ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ
ก็ไม่ทัน กูจะตายโอ้โห
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้เชี่ยอื้อหือโดนพิษตาย
เอ้ามีพิษเหรอตรงนี้
มีพิษใช่
แล้วไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ reload กัน เอาเฮีย
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
Need to try again. Team wipe.
วิ่งไปละโอเคมา
The Big Splash are back in play.
ขึ้นสลิงเนี่ย
Big Splash
มันน่าจะมา cat out B
อาจจะใช่ นี่ไง สวยสวยสวย
หน้ามีหน้ามี สองตัวเลยสองตัวเลย
ตายตายเลย
เราก็เอาลงต่อเลย
ไหนวะอ๋อ
<laughs> ขอบคุณมาก แคทอยู่นี่แคทอยู่นี่แคทอยู่นี่
ขอบคุณที่ถือให้
แคทอยู่นี่
โอเคกำลังใส่
Diving off the blocks, the
ผมจะอุดรูข้างบนเนี่ยนะ
พี่ออกไปข้างนอกแล้วกัน
ข้างบนมันยังมีรูอยู่
มาแล้วมาแล้วข้างบนข้างบนมาแล้ว
เออ
อันนี้อุดละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เออ
เนี่ยระเบิดเข้ามา
มันยิงกันอยู่ข้างบนอ่ะ <laughs> มันยิงกันเองมัน ไม่ถึงเราหรอก
The high notes will need to come back from that wipeout.
อ่ะมีตี้
Scotty, they've gone from plenty of notes to a 3-beat rest.
หนึ่งไว้เอาไปละ
พี่เทค
Thanks. You're a star.
ตัวหนึ่งอยู่นี่
Many thanks.
มีคน
เร็วๆข้างล่างมาข้างล่างมาข้างล่างมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคตายหนึ่งตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Back in the arena, folks.
ข้างล่างกำลังมา
โอ้ย ไฟใครวะ
โดนเหรอ
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ได้เร็วเลย
อ๋อเหรอสงสัยมันโดนมั้ง อุ้ยเกือบตาย
Delicate situation for the
สวัสดีทุกคน
มี
Notes. They're just one elimination away from
โอเคตาย
มีอีกโอ้ยตาย
the
โอ้ยเชี่ยโหตรงมันเล็กมากอ่ะ
มันกำลัง steal มันกำลัง steal ขึ้นมาหน่อย
One foot in the door for our leaders, the High Notes.
โอเคมาเริ่ม steal แล้วอ๋อมันได้แล้วใช่ไหม
โอ้ใช่
นิดเดียว
As the High Notes steal a cash out.
ไอ้เหี้ยตัวเล็กวิ่ง เร็วแม่งยิงไม่ทัน
Risky moves reap rewards.
ผมไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ทัน
แม่งเลือดไม่มีเว้ยไม่ ไม่นะเรา
สองอยู่นี่
Advance to Vault 2.
เอ้า
กดกำลังเปิด
อยู่คนละห้องเลย
Big Splash are looking for admission to Vault 2.
โอ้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 
ใครพังอะไร
ใครพังอะไร
ไม่ใช่พี่
เฮ้ย
มันแน่นอน
กูมีไอสัตว์เอ้ยมันจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียวมันโลมากมันอยู่ข้างบน เฟกยิงมันนัดหนึ่งก็ตายแล้ว
กำลังชุบกำลังชุบ
อยู่จะ ขึ้นไปไงวะเดี๋ยว
โอเคเปิดแล้ว ว้าว
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ perfect perfect
ขึ้นไงวะเนี่ย
ศัตรูอยู่ข้างบนนี้
Rendezvous there. Risk over there.
กูเห็นกูเห็น แตก
ขึ้นไงวะ
เราได้เบาหรือยัง
Adversity for the High Notes. Wipeout.
ยังเลย
I would have expected them to survive a bit of death metal.
ยังไม่ได้หยิบ เลย
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนี้ตัวหนึ่ง
There. Careful.
ครับข้างบนด้วยข้างบน โอ้โหกระสุน ยิงให้โดน
เอ้ามันตกลงมา
<laughs> ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ข้างหน้าเร็วข้างหน้าเร็วเออนี่นี่
ตกลงมาตกลงมาตกลงมา
ไปไหนไปไหน
เยอะจัด
ตายหาตายหาตายหา
มีชั้นบนอยู่นะมีชั้นบนนั่นแหละตามสแกนเลย
โอเคโอเค ขอได้เลยเสิร์ชเลย
ไปเดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันดีกว่า
เดี๋ยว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 
นี่โอเค
สวย
อยู่ด้วยนะอยู่ด้วยนะอยู่ด้วยนะ
โอเคพี่ pick up แล้วพี่ pick up แล้วไปกันเถอะ
อยู่ด้วยนะอยู่ด้วยนะมันมีคนอยู่ข้างล่าง
โอ้ข้างล่างเยอะจัดเลย
อยู่หน่อยอยู่หน่อยโอเค
มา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 ตามมาตามมาพี่โดดลง
โอเคโอเค
โอเคโอเคกำลังไป
มาแล้ว เงาเว้าอยู่ไหนเว้าอยู่ไหน
Halftime. Don't touch that dial.
ฮะ
Things can
ก็สี่ไง
อ๋ออยู่ในถ้ำไอ้เหี้ย
change pretty quickly around here.
อยู่ข้างล่างนะโอเค
The Big Splash have kicked off a cash out.
ใส่ละใส่ละ
โอเค
เดี๋ยวพี่จะลอยอยู่ในป่า
อยู่นี่อยู่นี่นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่กับกูตัวนึงโอเค
ตายตาย ไอ้ตัวนั้นน่ะ
โอเค
Uh-oh, only one contestant left for the Vogues.
ตายตาย
แตกแตกแตกโอเคขอบคุณ
สวย
แลกกันฮิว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 
ขอบคุณ
<laughs>
ทำไมฮิวไม่ได้เลือด
มาแล้วมาแล้วบนบ้านปะ
Risky spot.
ว่านะโอเค
ระวังระวังระวัง ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เดี๋ยวกู cover ตรงนี้ก่อนเออ
ริวระเบิดขึ้นไปแล้ว
Throwing some goo!
อยู่ไหนนะอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกูมันล่องหน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคตาย
เออตายมันตายโอ้ตัวอีกตัวอีกตัวนึงอีกตัวข้างๆอีกตัว
เฮ้ยข้างหลังมึง ไอ้เชี่ยกูโอ้ยไม่รอด
เอ้าทำไมริวมาอยู่ตรงนี้
ข้างบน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 
ข้างบนข้างบนเร็วข้างลงมันกำลังชุบเพื่อนมันกำลังชุบเพื่อน
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันมามันมีสองตัว
คือริวหาทางขึ้นไม่เจอ
โหเยอะจัด
โอ้โห
ระเบิด insert คอย insert คอย
มันก็เยอะไปไหมอ่ะ
สวยสวยสวยกำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไป ชุด
เสร็จคอยแป๊บนึงเออ
โอ้โห
Yikes! Team wipe for the high notes.
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ได้ไหมได้ไหม
มีเสิร์ชคอยได้แล้วเจอสองคอยได้แล้ว
insert เลย insert เลย
อืมสองวิสองวิ
มีคนกำลังไปหาพวกมึงอ่ะ
The high notes have recovered and respawned.
โอเคแตก หนึ่งแตกหนึ่ง
ฮิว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 กันหน่อยฮิวกันหน่อย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเคโอเคสวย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 
เราจะได้แล้วเราจะได้แล้ว เฮ้ยสวยสวย
สวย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 ขวาขวา
เอ้ยโอเค
That's how it's done. It's the big splash. Splashy and flashy, the Big Splash have completed a cash out.
โอ้ยมันล่องหนมัน ล่องหน <laughs>
มันอยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อันเดี๋ยวนะ มัน อยู่กับกูมันอยู่กับกูไอ้เหี้ย
And there's another available for our cash-hungry teams.
โอ้โห
มันอยู่
เชี่ยหรือตายเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโลมากโลมากโลมาก
ฮิวตัวเองไม่ได้วะ เร็วเร็วเร็วก็โลมาก
โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกู
โอ้
ตายตายตายมันตายแล้วมันตายแล้ว
จะตาย กูจะตาย
เหลือเลือดห้าเหลือเลือดห้า
อ่ะนิ้ว
เอ้าไอ้เชี่ยนี่แม่งวิ่งมา
ชุบชุบชุบ ไปไปไปเบาสามเบาสามเบาสามอยู่ไหนวะเมื่อกี้ มันได้ไปแล้วใช่ไหม
ขวาขวาขวาหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหวิ่ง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 ดีกว่าวิ่งดีกว่ามันมากันสามตัวมันมากันสามตัว
วิ่งมาวิ่งมาโอ้โหข้างหน้าก็มาข้างหน้าก็มาระวัง หา cover หน่อย เดี๋ยววะ
เฮ้ยเอาโอ้โห sniper เฟกระวังระวัง
โอ้โห sniper เหรอ อื้อหือ
เอ้าเดี๋ยววิ่งมาโดน
ไปหนี
ไอ้เหี้ย
เกิดหลับกันดี
<laughs> เราเป็นแบบ medic ที่
เอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนตรงนี้
Fortress
อยู่
แล้วก็มี snipe ด้านซ้ายด้วยระวัง ที่มองไม่เห็นเหมือนกัน นั่นตัวล่าสุด
โอเค เจอละ
snipe อยู่ไหนวะ เฮ้ยมีคน ไอ้เหี้ยลูกโม่แม่งชอบยิงแบบยิงแล้วไม่ตายยิงแล้วเหลือเลือดหนึ่งอะไร
แป้ง มันคือแป้ง
อ๋อมันนี่
มันหยิบอยู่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 
มันหยิบอยู่มันหยิบอยู่ มันถืออยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมีตัวนึงมีตัวนึง
นี่ไง
ไอ้เชี่ยโอ้โหสองตัวเออนั่นแหละ
โอ้โหมันถือ snipe วะ กูได้วอลแล้วไปไหนดีวะ
ตาย อยู่ป่ะ
The Vogues have been rattled.
เราต้อง ไป
Team wiped.
Not the pose that I would be
เอป่ะ
ไป เอไหม
striking if I were them.
Absolutely no doubt about it.
เดี๋ยวชุบพี่นนท์ก่อน
พี่เกิดใหม่ได้อยู่นะ
เกิดเลยงั้นเกิดเลยพี่ไปฮิวหน่อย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  เดี๋ยวถือเองเดี๋ยวถือเอง
ถื อ
The Vogues are back on the scene.
ไปวิ่งไป ไปเอก็ได้เอก็ได้
ฮิวฮิวให้มันเต็มฮิวให้มันเต็ม
ไม่เอามันไปติดว่า แม่งอยู่ช้าใช่ไหม อุ้ยอะไรนะ
โอ้ย
กูนี่โหลดหลบเลยครับ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โอ้โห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 
ฮิวหน่อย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 
อันเดียวนะ ไอ้เหี้ยเป็น medic ที่ Fortress
เออ
เราฮิวทุกคน
มัน นี่วะ
โอ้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 
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ
กู บังให้อยู่
Cash out underway thanks to the Vogues.
ปึ๊บ อ่ะไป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 
มันแค่เอาดีมันแค่เอาดีละ วางเอ้ยจำหน่อยดิตรงเนี้ย
ไอ้เอาใครโอ้โห
จะวางจำ
ใคร
เออ
โอ้
บังกูเนี่ย
The High Notes have upped their pace.
เอาขึ้นไม่ได้
เอาติดเอาเฮียชิบหายละข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง
ขึ้นไม่ได้วะ
Steal by the High Notes.
มาข้างหลังมาเร็วข้างหลังมันมา เร็ว
That could be a game changer.
ขึ้นไม่ได้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันติดอ่ะ
ขึ้นมาเข้าตึกเข้าตึกพี่น้องเข้าตึกเข้าตึกเข้าตึก
โอ้ยไอ้เฮียไอ้มันโอเคโอเค ชิบหายละไม่ทันละโอ้โห
The Vogues are facing some hardship.
โอ้ ย
Just one courageous contestant
sniper
กำลังขึ้นไปพี่กำลังไป
left.
ไม่มีคนอยู่ตรงกู
ตายตายตาย
โอเคโอเค
ไหวไหมวะไหวไหมวะ พี่น้องไปชุบหน่อยเอาฮิวใหญ่ชุบเลย
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ยิงให้
โอเคเกิดแล้วเกิดแล้ว อยู่ในห้องนี้มีในห้องนี้มี
ตาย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 
สวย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  มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้ steal อยู่ steal อยู่
ยิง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 โอเคแตก
สวย
ฮิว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 หน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
Notes have been rattled.
เรียบร้อยได้ แล้ว
Team wiped.
They lost their rhythm and they paid for it.
ไอ้ที่มันหลายเรื่องจังวะ
โอเคกระจายกระจายกันหน่อยกระจายกันหน่อย
The big splasher on the march
โอเคโอเค โอเค
โอเค
to victory.
เฮ้ย
ไหนข้างบนเหรอ
Move there.
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
Splash, stealing that cash out.
ข้างบนข้างบน Low gravity thank you thank you thank you
The High Notes are re-entering the arena.
อยู่บนไว้อยู่บนไว้
บนมันอยู่ตรงระเบียงมันอยู่ตรงระเบียง
โอเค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 กำลังไปกำลังไป
ไม่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ล่างข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง มันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นมา
ครับ <laughs> เอาเยอะอยู่ไหมเลยสัตว์
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขวาขวา
โอ้
ไม่ปะไม่ปะ
จะชนะแล้วจะชนะแล้ว ตายตายตายเยี่ย
เรียบร้อย
ม
Confirm the result.
อย่างมันเลยสัตว์
โอ้ยเฮียไอ้ที่ ทำไมมันหลายเรื่องจังวะเนี่ย
One of our teams have just paved their way to fame.
ชนะอีกแล้วอะครับน้องๆ
Congratulations to our winners.
ไอ้ท่าที่มันรีโมทแบบยืนหันหลังมันอยู่ไหนวะ
อุ้ยมีหมอกด้วย
Our contestant.
มีคนเปิด เบาแล้ว
The Retros have only one contestant left, folks.
ใช่เห็นคนอยู่ฝั่งซ้าย นั่นไหนนั่น
นั่นนั่น
โอ้ชิบหายร่วง
Following an elimination out there, some
เฮ้ยมีเหรียญด้วย ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง เก็บเหรียญแล้วทำอะไรได้วะมีอีกมีอีกมีอีกตรงซากปรักหักพังตัวนี้ข้างบน
ไม่ใช่เหรียญชุบใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนไหนไม่อยู่ไหน
เหมือนอยู่แถวแถวนี้แล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มองไม่เห็นนะ
เอออันนั้นนั่นนั่นตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหแม่งลูกซอง
อุ้ยโดนอะไรวะ
โอ้
มัน
เล่นลูกซอง
โลมันโลมันโลโอเคสวยสวยกำลังชุบ
เล่นลูกซอง
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมีคน
ไม่ ตายดิตาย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 
ข้างหลังหลังโอ้โหมีทั้งหน้ามีทั้งหลังไอ้สัตว์
Not retrieve
ไอ้เหี้ย
<laughs> เยอะเกิน
just appeared in the arena.
เราต้องไปฝากที่แบงค์หรือเปล่านะเวลาเราได้เหรียญมาเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนทันเดอร์ป่ะ
ไม่รู้ เอออะไรอย่างงี้ไหม
แต่แบบมันได้เงินทันทีเลยนะเมื่อกี้
กระสุนกระจาย เกมนี้ถ้าไม่กดเล็งกระสุนมันกระจายไปไหน
เหรอ
อืม
น่าจะเยอะอยู่ไม่แน่ใจลองดูดิ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ข้างบนข้างบนข้างบนตึกบนตึกบนตึก
อันนี้
Down for the count, a contestant's coins are up for the banking.
อุ้ยไอ้ชี้เอาโหยมันมีตัวตกลงมาข้างล่าง
กำลังไปกำลังไป ชุบอยู่
Misfortune for the Jet Setters. Team wiped.
ขวาขวาขวาเพอร์เฟกขวา
Hopefully they bought a return ticket back from their wipeout.
นี่ไงนั่นไงกูว่าแล้วขวาขวาขวาเออนั่นแหละ
ตายมาตายตายมาตาย
Myself.
ขอบคุณ
มีคน
กำลังชุบอยู่
ขึ้นไปขึ้นไป
The Boundless are in trouble now. Just one contestant left to hold down the fort.
ไปไปไป
อืม
The
โอ้ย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 
back and ready to avenge the team wipe.
ไป
สวยสวยสวยมีข้างหลังอีกมีข้างหลังอีก
ใครฮิวได้ฮิวหน่อยนะ มีแต่พี่เฟกใช่ไหม
One of our
มีแต่กูเนี่ย
ไม่มีเว้ย
contestants is really hoarding some coins. Let's see if they can bank that fortune.
อุ้ย
โอ้ยเฮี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 ย
ไป แบงก์ก่อนไหมโอ้โหเต็มหน้าเลยใครเหี้ย
โอ้ยเฮียเฮียโอ้โห
อันนี้กู jump pad jump pad jump pad
สโมกสโมก
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ทำไมมันโดดไม่ขึ้น
ไม่โดน เชี่ยโอเค
โอเค
กูปาสโมกไปแล้ว
อู้เบรกไอ้เหี้ย
อ๋อ อยู่ไหนวะ
มันแรงจังวะไอ้เหี้ยปืนพก ไอ้ปืนพกแม่งของ แท้
And just like that, a new
โอ้
กำลัง ทุบ
vault has appeared in the arena.
ยตายตายตาย
โหดยิ่งปืนพกคิวหน่อยไหมมีฮิว
A contestant just lost their coins after an elimination.
เฮ้ย กูลืมไปว่ากดคิวมันแกปเปิลฮุกด้วยว่ะ
โอเคไป
ให้เต็มให้เต็มให้เต็ม
ขอบคุณ
ปึ๊บ ประตูอยู่ข้างล่าง
เงินอยู่กับพี่เฟกไปฝากเงิน
ฝากไงก่อน ฝากไงแหละ
Team Wipe Calamity their return to the arena.
อืม
โอ้ยนี่ไงตรงใกล้ๆเลยเนี่ย เราฝากตรงนี้แล้วกันนะ
A contestant has been eliminated and their coins have spilled.
ไอดีมาก่อนมา
บี
กำลังฝาก เรียบร้อย
เอ๊ะ
เรียบร้อยไปต่อหมายเลข4
ไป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 
ไม่ต้องคุ้มกันใช่ไหม
ห่อเงินอยู่ห่อเงินอยู่ห่อเงินอยู่
ไม่ต้องกันไม่ต้องกันเราแค่ฝากเฉยๆเหมือน plunder อะ
เออ
plunder ข้างบนหลังคาตรงนี้ โอ้โหเฮียไฟแม่งลามแบบลาม
อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่
I love this part of our show.
เยอะมาก
Who will get to the new vault first?
เอ้า ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ
ลงมาข้างล่างโอ้ยตรงกูตรงกู
A contestant just banked up
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ตบมันตบมันตบมัน
a bunch of coins.
เออ
เบ้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยคนเดิมอ่ะที่มันฆ่าเรือ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหไปฆ่ามันเออ
น่ะ เห็นไหมพี่จะโดนแม่งแป๊บเดียว หาย
Now it's all up to the last member of the Retros.
ยิงมันหน่อย โอ้ ย โอ้ย
สวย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 
มึงอย่าพุ่งมันมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัวหลบก่อนหลบก่อนโยนกูไปอีกที่ก็ได้
A team wipe
กลับไป
เดี๋ยว
mishap for the Retros.
เข้าไปในห้องก็ได้นะจริง
ตัวมึงสดจัดเลย
ๆยกกลับเข้าไปในห้องก็ได้
มาเดี๋ยวกูชุบ
Ka-ching! The Boundless.
ไอ้เชี่ยนั่นมันจะวิ่งเอา
It's not just about
ไม้มาฟาดกู
ระวังไฟระวังไฟตรงนี้ตรงนี้ศัตรูศัตรู
trucks, you know.
ข้างหน้ามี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 
โอ้ เออทุบมันโอ้ย
นี่มานี่มานี่มานี่
เอา
เอ้าทำไมไม่เข้าบ้าน <laughs> ทำไมพี่โดนไม่เข้าบ้าน
ตุ๊กตาลูกเทพ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไฟหน้าเป็นเกมตลกคาเฟ่ป่าวะ
ไปไปไป ไปฝากกลางกันเถอะ
เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
รู้ทันไหมเนี่ย10 วิ
The Kingfish will need to come back from that wipeout.
เฮ้ยไม่น่า ทัน
They just couldn't swim away from that one.
4 3 2ปึ๊บโอ้ไม่ทันไม่ให้ด้วยนะ
ทันทันทัน ไหม โอ้
เอาเปลี่ยนที่ข้างๆหลัง
หลังมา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 
มีคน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 
Play.
หลังมาหลังมาหลังมา
มีคนมีคน
มันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก
ไปไหนวะ เราไปปักตังดีกว่า
มันอยู่ในตึก
ซ้ายปะ
มันมาแล้ว
ข้างบนข้างบนนี้
โอ้ยเออเหือ
โอ้ยจะตายตัว
Uh-oh, only one contestant left for the Jet Setters.
หนึ่ง
A contestant is down.
โอ้ย
Let's see who'll pick up their...
โอ้ย ตาย โอเคกูเกิดเลยแล้วกัน
นอนวิ่งเก็บเร็วกด F แล้วก็วิ่งเข้าบ้านเลย
Contestant down and unbanked coins spilled.
เออวาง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 
มาเดี๋ยวชุบให้
กดเลยวะอ๋อโอเคโอ้โอ้
เอาไปไหนลูก
หิวด้วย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 
There's a new vault to fight for in the arena.
หิวด้วยหิวด้วยหิวด้วย
กดอะไรวางวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กดคลิกซ้ายอ่ะ
มันจะตายมันจะตายมันจะตายโอเคตาย
โอเค
ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ยอยู่บนตึกอยู่ตรงตึกนั้นมีตัว
ดูไว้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 
มันมาเดี๋ยวมันมา
สวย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 
เฮียตาย
สวยสวย
หิวไหนหิวไหนหิว ไหนสเปคหิว
Just what the doctor ordered.
ไหนหิวไหน
Another vault.
หิวไหนหิวไหนขอบคุณ
ไปไปไป เงินเงิน
Keep playing, folks. Anything could happen in the second half of this match.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่
โอ้ย
We got an
ตายตาย
โอเคโอเค
elimination. Let's
ตายตาย
โอเคโอเค
see who scoops up those coins.
เก็บเงินก่อนโอเค
Throwing smoke grenade. Special delivery. Coins are left behind.
โอเคโอเคโอเคซ้าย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 
โอเค เดี๋ยว
มีคนมามีคนมามีคนมา
นี่เออ
สวย
คือโหแม่ง
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
โดดใส่หน้า
ไอ้เหี้ยเนี่ย
แม่งโดดใส่หน้ากูเลย
ตายตายมันตาย
มันโดดใส่หน้ากูเลยเมื่อกี้
เกิด
โอเค
ประหารนี่แหละแม่งโคตรเก่งแม่งใช้ปืนเหี้ยเนี่ยปืนพกอ่ะ
อ๋อไป
อย่าลืมฮิวกันนะฮิวกัน
โอเคฮิวฮิวฮิว
โอ้ยกูจะยิงมึงดูริโมเมื่อกี้
Coins have scattered as a contestant is eliminated.
<laughs> ด็อก
<laughs> ด็อกเตอร์
เป็นด็อกเหรอ
ไปไปไปฝากตังฝากตัง นี่มีฝาก A ด้วยเนี่ยมีฝาก
เราฝากเงินแล้วเราก็ชนะแล้วที่เราฝากแล้วเราก็ชนะแล้วเงิน40,000อ่ะ
A ด้วย
The spoils of a downed contestant are up for grabs.
แล้วทำไมกดไม่ได้
Who'll
พี่
เขาก็ไม่มี
claim them?
ไม่มีเงิน
ตังค์
พี่ไม่มีเงินใจเย็นๆ
<laughs> ขอโทษ
โอ้ยที่สองแล้วเว้ย
เอายังดีกว่าเราสควอตดีกว่าเรา
Oh, a new vault. This is going to get very interesting very
ไอ้เหี้ยซูชิเหลือเลือดทีเดียวมาได้เหลือเลือดทีเดียวข้ามมันพี่เออสวย
โอ้ยก็ตาย
Team wipe calamity for the
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีก ตัว
ไอ้เชี่ยมันถึก
Retros.
เออ
โอ้โห
จากคนญี่ปุ่นเป็นคนอินเดีย
Wow! A contestant's coin collection.
นี่มีคนตรง A มีคนตรง A
Hazard identified.
ไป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 
A new vault just appeared. Let's see who grabs that cash.
นั่นแหละ
Cling clang in the bank with a bang.
แตกเฮ้ยเอ้ยโอ เค
Well done, the Kingfish.
มาจากไหน ดี
มีคนฝาก A
ไปไหนไปไหนบักหำไปไหนไปไหนอันมันตกเลย
ไปไหนอะโดดตก
Retros will need to reboot. Team wipe.
พีชีพ
ยอม
They won't be feeling nostalgic
กูไม่
กู
about that
ยอมเสีย
มอบ
anytime soon.
ตังค์
กูมอบละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราที่สามป่ะ
เฮ้ยมันจะฝากเงินแล้ว มันกำลังฝากเงิน
ไอ้นั่น จะได้เราแพ้แล้วโอเค
ไม่ได้อะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ของมัน
อันที่หมดนี้รู้สึกว่ามัน <laughs> มันวุ่นวายกับไอ้หมดก่อนหน้านี้อีก
คนมันเยอะไง
คนเยอะอะ
A contestant has been eliminated and their
แต่มันได้ ยิงเยอะนะ
เออ
coins can be retrieved.
ก็ดีนะยิงเยอะดี
อืม